เมื่อเธอดูจากเวลาก็รู้ทันทีว่ารถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟขบวนสุดท้าย และจะไม่มีรถไฟวิ่งผ่านอีกแล้ว แต่เมื่อเธอสำรวจไปเรื่อยๆเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวเลย และบริเวณรอบๆก็มีแต่ป่าและภูเขา แต่เธอก็ได้สังเกตเห็นป้ายของสถานีนี้ที่เขียนว่าคิราสงิ สิ่งนี้คือข้อมูลเดียวที่เธอสามารถยืนยันได้ว่าเธออยู่ที่ไหน เธอนั้นก็ได้มืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงดี แล้วคนในแชทก็ได้แนะนำว่าให้เธอเดินสวนทางรถไฟ แน่นอนว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ก็เลยต้องใช้แผนนี้ ข่าวร้ายก็คือแบตของเธอใกล้หมดแล้ว เธอจึงตัดสินใจโทรไปหาพ่อแม่ซึ่งโชคดีมากที่เธอโทรติดในสถานที่ที่ไม่น่าจะมีสัญญาณ เธอได้เล่าให้พ่อแม่ฟังว่าเธออยู่ที่สถานีปลายทางคิราสงิ หนูกำลังเดินสวนทางรถไฟไปมารับหนูหน่อยได้ไหม ตอนนี้หนูงงไปหมดเลย และไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ทางฝั่งพ่อแม่ก็ได้ประหลาดใจครับ เพราะสถานีนี้ไม่เคยปรากฏอยู่ในที่ญี่ปุ่นเลย พ่อแม่จึงสับสนและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ห่วงว่าลูกตัวเองจะเกิดอันตราย พวกเขาจึงโทรไปหาตำรวจ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ตำรวจนั้นก็ได้กล่าวหาว่าโทรมาก่อกวน เพราะสถานีไม่เคยมีชื่อนี้อยู่ในชานชาลาของรถไฟประเทศญี่ปุ่นเลย